ครับสวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่แปลงเห็ดครับ อยู่บ้านเฮียพ้นกำลังสิปลูกเห็ดครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้เนาะ คลิปไล่ควายเห็นไหมอันเราว่าสิปลูกเห็ดแล้วสั่นถ่ายคลิปแล้วว่า มื้อนี้เรากำลังเหยียบขี้มันอยู่ครับ ช่วงนี้ก็อาจสิบ่ได้พ้อกันดูซุมื้อเนาะมันแนวหาบ่หลายเนาะแม่
อืม
ก็ห่างๆจักหน่อยครับแต่ว่าก็อัพเรื่อยๆอยู่อัปเดตเรื่อยๆแต่ว่าห่างจักหน่อยอยู่ คันมีแนวเฮ็ดมีแนวหามื้อใดก็สิพยายาม อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆคือจังมื้อนี้ล่ะมื้อนี้ปลูกเห็ดเฟืองครับมื้อนี้ ปลูกอยู่บ้านเนี่ยมื้อนี้อยู่ข้างนี่ หน้าบ้านแพนด้าเลยครับ ข้างๆหน้าบ้านแพนด้าเลย กับอยู่อีกบางนึงสิปลูกอีกบางนึงครับกับที่ว่าทุบอันหลังครัวใหม่น่ะไหม ที่ทุบอันปูนออกกันนะหลังครัวใหม่นะครับสิปลูกบางหันน้ำ ปลูกแล้วจังสิ ปลูกผักใส่ เดี๋ยวสิ เบิ่งยางเบิ่งสวนจักข้าวกัน เราเคยเลี้ยงอยู่เด้ตะกี้เราว่า
อืมเคยเลี้ยงอยู่เนาะแต่อีแม่พาเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็สิเอาอันฝุ่นอันนี้ใส่หม้อนซั่นเด้ว่า
ประโยชน์หลายต่อเด้ครับนี่
เขียบไปว่าเป็นหน่วยให้กินอยู่บ่ปีน บักฮุ่งก็มีทายดอกบักฮุ่ง
โอ้ท้ายแล้วสองต้น
นัดก็มีเด้ของเมียพ่น
ไปไปตักขี้มันก่อนมานี่ เบิ่งเหยียบก้อนนี้แล้วพาไปตักขี้มันนะครับวันนี้
สามสามสิบก้อนอยู่บ่ แปลงหนึ่งสิฮอดอยู่เด้เนาะ
จะ สิบ่ฮอดอยู่บ่
แปลงยาว อยากสิมันก้อนใหญ่ๆก่อนพามันหนาว
หนาวมันมื้อเช้ามันหนาวเริ่มหนาวแล้ว
อยากก้อนทีๆเอา อากาศมันสิพอดี
ไปไปตักขี้มันครับวันนี้
โอ้ยอ่อนซ่อนแต่หิวขี้มันนี่แหละ หนัก หนักหลาย
แล้วแหละครับ โอ้ <laughs> ปลูกซ้ำนี่ก็บ่ายโมงบ่ายสองอะไรครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแปลงครับอยู่นี่ เหลืออีกสองครับอันนี้ เหลืออีกสองอยู่หลังครัวพุ่น คุ้มนี่แล้วก็สิยายพ้นก็สิไปเหยียบ ขี้มันอยู่พุ่นอีกวันนี้
ปลาเห็ดเฟี้ยงเหรอเด้บาดนี้
<laughs>
<laughs>
จักปลาหยังปลายา แปดสิบแปดปลาโลดอยู่นี่ <laughs> โอ้ยอมยอมเฮ็ดเวียกตากแดดนี่บ่ไหวครับ <laughs> บ่สู้เลยนี่ เฮ้อ นี่ก็มุงเฟืองหัวตะแล้วครับ
เอ้ย
อีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อแม่ตัดเสื้อ
อีกจักสามคืน
สามคืน ตัดเสื้อให้ก็นับไปอีกจักสี่ห้าคืนก็ได้เก็บแล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะง่ายๆ ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ได้เก็บ นะครับ
นี่ละชีวิต ชาวนา เฮ็ดเวียกตากแดด
เออ มันใครได้ใกล้บ้านเจ้าของ คันไปตากแดดอยู่ทุ่งแล้วโอ้ยพออยากไห้
อืมแล้วแล้วแล้วบัดนี้
อะ
โอ้
ไป เฮ็ดสองแปลงอยู่หลังครัวบัดนี้ มีร่มบ่อยู่หั้นก็ได้แม่นมัน
แล้ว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 
แดดไล่แล้วบ่อยู่หั้นก็ได้
ย่านหยังแดด ถังเขาอยู่ไสแหน่
ครับ หลังจากปลูกอยู่หน้าเรือนแพนด้าแล้วแล้ว มาปลูกอยู่หลังครัวใหม่เด้บัดนี้ คุ้มพะยางเด้อครับบัดนี้ แล้วแล้วคุ้มพะยางใกล้ใกล้สิฮอดขั้นตอนแล้วแล้วล่ะครับ เทิงไลฟ์สดเทิงถ่ายวิดีโอมื้อนี้ เอาหลายอย่างแรง ในในเพจนะครับ ในเพจอัน นี่ล่ะ เข้าไปกดติดตามเลยครับ ไปพิมพ์ชื่อชื่อคือกันล่ะ ลองเบิ่งเนาะ ก็สิได้อัปวิดีโอไว้คือกันล่ะครับ
เสียแล้วก็แล้วเลยบัดนี้
เออ แล้วแล้วบัดนี้ <laughs> รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วมื้อนี้ เอาใกล้ๆนี่ล่ะเรา เอาแบบใกล้ๆเลย
อืมแล้วแล้วอืม
นี่ล่ะ เสร็จขั้นตอนปลูกเห็ดเฟืองมื้อนี้ ครับเป็นจั่งใดล่ะ คลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ โอ้ปลูกเห็ดนะ <laughs> ปลูกเห็ดครับทุลักทุเลแรง บ่แล้วง่ายๆเด้นี่
ท่านแล้วอยู่นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่อยู่นำกันจนจบมักบ่มักก็กดไลค์ครับ กดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำครับ กดติดตามให้พร้อมเนาะ ใน YouTube เรานี่ล่ะ เก็บอุปกรณ์ก่อนครับ มื้อนี้อยู่บ้านนำกันก่อนครับมื้อนี้ ไป ขอบคุณหลายๆครับที่อยู่กันจนจบครับ สวัสดีครับ <laughs> ไป มื้อหน้าพ้อกันมื้อหน้าครับ